Give it to me like.
อันยองอาเซโย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง CMP เล่าไปเรื่อย channel นะคะ วันนี้มาพบกับ M โมเมเองค่ะ เย้ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ อ่า วันนี้ อี พี ที่สองค่ะ อี พี ที่สองของเราในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่อง ความรักของนางนกที่ไม่ได้นกเหมือนชื่อค่ะ นางนกที่เราพูดถึงนะคะก็คือเรื่องศกุนตลานั่นเอง เย่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องศกุนตลานะคะ นางนกที่ไม่นกเหมือนชื่อนะคะ
Wow.
เราจะมาพูดถึงเรื่องราวความรักว่าจะสนุกจะโรแมนติกและจะหวานขนาดไหน ไปชมกันเลย เรื่องราวมีอยู่ว่าพระวิศวามิตรนะคะ เกิดนึกอยากมีอิทธิฤทธิ์มากๆนะคะ จึงสละราชสมบัติตัวเอง ออกไปบำเพ็ญตบะในป่าจนมีอิทธิฤทธิ์มากๆนะคะ ทำให้เหล่าเทวดาพากันเดือดร้อนไปทั่ว พระอินทร์จึงคิดวิธีแก้ไขปัญหาโดยใช้นางฟ้าชื่อว่าเมนกานะคะ ลงมาใช้ความงามในการยั่วยวนพระฤาษีตนนี้นะคะ ไม่ให้พระฤาษีตนนี้มีกระจิตกระใจในการบำเพ็ญเพียรต่อไปค่ะ นั่นแหละค่ะ พระฤาษีของเรานะคะ มีหรือว่าจะอดทนกับความงามของนางฟ้าเมนกาไหว อืม ไม่ค่ะ อืม ทั้งสองนะคะ ได้ของคู่กันและให้กำเนิดธิดามานางหนึ่ง พระวิศวามิตรนะคะ พอพ้นระยะข้าวใหม่ปลามันก็คิดได้ อืม บอกให้นางฟ้าเมนกานะคะ กลับขึ้นไปบนสวรรค์ ส่วนตัวพระองค์นั้นก็ได้เดินทางออกไปบำเพ็ญตบะต่อนะคะ ทิ้งให้พระธิดาตัวน้อยๆอยู่กลางป่าเพียงลำพังค่ะ ยังดีที่ได้พวกนกคอยเลี้ยงดู เมื่อพระกันวดาบทนะคะ มาพบเข้าก็ให้นามนางว่าศกุนตลา ซึ่งแปลว่านางนกนั่นเองค่ะ และได้นำกลับไปเลี้ยงดูอย่างธิดาที่อาสมของตนนะคะ ต่อมาหลายปีนะคะ นางก็ได้เป็นสาวแรกรุ่นที่มีความงามหาที่ติไม่ได้เลยนะคะ
Wow.
และแล้ววันที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ เมื่อนางศกุนตลานะคะ ได้พบกับท้าวทุสยัน กษัตริย์จันทรวงศ์นะคะ แห่งนครหัสดิน ซึ่งมาประพาสป่าเพื่อล่าสัตว์นะคะ บังเอิญบังเอิญ ตามกวางมาถึงบริเวณใกล้เคียงอาสมนะคะ จึงหมายพระทัยว่าจะแวะเข้าไปนมัสการพระกันวดาบส ตอนนั้นเองนะคะ พระกันวดาบสก็ไม่อยู่นะคะ เนื่องจากเดินทางไปบูชาพระเจ้าที่เทวสถานนะคะ เพื่อสะเดาะเคราะห์ให้แก่นางศกุนตลา เมื่อพระกันวดาบทไม่อยู่นะคะ พวกนางมารปีศาจร้ายนะคะ ก็ได้ถือโอกาสออกอาละวาดที่อาสมรังควานนะคะ การบำเพ็ญเพียรของศิษย์เหล่าพราหมณ์ทั้งหลายของพระกันวดาบทนะคะ ท้าวทุสยันก็ได้มาปราบปีศาจจนสำเร็จ เมื่อท้าวทศยันนะคะ ได้มีโอกาสอยู่ตามลำพังกับนางศกุนตลานะคะ อืม อย่างที่ทุกคนคิดค่ะ ทั้งสองได้เป็นของกันและกัน จากที่ทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมายแล้วนะคะ ท้าวทุสยันก็ได้มอบแหวนวงหนึ่งให้แก่นางศกุนตลา และรีบเสด็จกลับบ้านเมืองทันที และมีวันหนึ่งนะคะ พระฤาษีทุรวาสผู้ปากร้ายมาเรียกนางที่หน้าประตู แต่นางไม่รู้ตัวนะคะ ด้วยกำลังเป็นไข้ใจ จึงไม่ได้ออกไปต้อนรับนะคะ ทำให้พระฤาษีทุรวาสนี่โกรธมาก สาปให้นางถูกคนรักจำไม่ได้นะคะ ต่อมาพระฤาษีทุรวาสหายโมโห จึงได้รู้ว่านางไม่ได้จงใจแสดงอาการไม่เคารพตนนะคะ จึงให้พรแก่นางว่าหากคนรักของนางได้เห็นของที่ให้ไว้เป็นที่ระลึก จะจำนางได้ เมื่อพระกันวดาบทนะคะ ได้ทราบเรื่องราวของนางและท้าวทุสยัน จึงส่งนางไปให้ท้าวทุสยันจัดพิธีอภิเษก แต่ในระหว่างทางนางดันทำแหวนที่ท้าวทุสยันเคยประทานให้ตกหายไปในแม่น้ำนะคะ เมื่อไปถึงที่หมาย ท้าวทุสยันจึงจำนางไม่ได้ อืม ก็หนีเข้าป่าไปเลยสิคะ จนกระทั่งกุมพินนะคะ เห็นชาวประมงจับได้ปลาที่กลืนแหวนนั้นไป จึงนำไปคืนท้าวทุสยันนะคะ เมื่อท้าวทุสยันเห็นแหวนวงนั้นนะคะ จึงได้สติและจำเรื่องราวต่างๆได้นะคะ สุดท้ายนะคะ ท้าวทุสยันก็ได้พบกับนางศกุนตลาอีกครั้งค่ะ หลังจากที่ทั้งคู่ได้พลัดพรากจากกันมาเนิ่นนาน แล้วทั้งสองก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จบ happy ending จ้า จบแล้ว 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 เรื่องราวของเรื่องศกุนตลาก็จบลงไปแล้วนะคะ โมมี่ก็ยังเอ่ออิจฉาตาร้อนอยู่เลยค่ะ ความรักดีๆแบบนี้ก็หายากอยู่นะคะ คนรักเดียวใจเดียว อืม ก็อยากได้แบบนี้บ้างนะคะ ใครมีรักดีๆก็รักษามันให้ดีนะคะใครไม่ดีก็ทิ้งไปโลดนะคะ
Wow.
ใครชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ และอย่าลืมเลย คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ได้ถ่ายคลิปต่อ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 ไปนะคะ และเอ็มโมมิก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ พบกัน อี พี ใหม่ อี พี ต่อไปคือ อาทิตย์นี้ก็ไม่รู้นะคะว่าจะอัพกี่คลิป ไปจริงๆแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Bass in your face.